สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
อ๋อภูมิใจมากเลยครับแบบ ในครั้งหนึ่งในชีวิตของเบียร์ พร้อมพงษ์นี่คือแบบจากรายการศึกวันดวลเพลงมาเนาะก็มีแฟนๆมาติดตามมีคนมาติดตามเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ อีกทั้งหนึ่งยัง ได้รับความอุปถัมภ์ดีๆได้รับโอกาสดีๆจากทางแกรมมี่โกลด์ได้ดึงเข้ามาช่วยงานถือว่าก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับดีใจมากครับซิงเกิลนี้ชื่อเพลงว่าแค่อ้ายหวั่นนะครับเป็นอาจารย์พนุวัฒน์เป็นคนแต่งครับผมก็เป็นซิงเกิลแรกของเบียร์ด้วยกระแสก็ออกมาดีพอสมควรครับแฟนเพลงให้การต้อนรับดีมากครับตื่นเต้นมากเลยครับครั้งแรกเข้าห้องอัดแบบ เป็นห้องอัดของครูด้วยของครูสลาด้วยห้องอัดสบายใจเลยไป เยือนที่นั่นครั้งแรกก็รู้สึกว่าอบอุ่นครับเหมือนกับบ้านตัวเองเลยแบบครูต้อนรับดีมากครับครั้งแรกที่ได้ก้าวเข้าไปแล้วก็เห็นไมค์เห็นอะไรแบบ แบบใจนี่สั่นเลยครับพยายามจะบิ้วอารมณ์ไปกับเพลงอะครับ แบบให้มันได้อารมณ์มากที่สุดครูก็ให้คำแนะนำดีๆครับแล้วก็ตั้งแต่เขาไปเป็นกรรมการศึกวันดวลเพลงแล้วเขาก็แบบสอนมาตลอดนะครับว่าตรงนั้นตรงนี้ให้แก้ไขมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหน แกก็บอกอยู่ตลอดเลยครับแฟนๆก็มีคอมเมนต์มาแบบเพราะนะอะไรประมาณนี้ครับแบบ แฟนๆก็ถือว่าชอบมากครับยังไงก็ ขอฝากด้วยนะครับ